ใส่น้ำกันหากินน้ำกัน
อ่า
แต่ย่ำด้วนกันน่ะโตไผโตมัน
ตัวนี้บ่แม่นเบ็ดอันนี้ยังไงนี่ตัวนี้บ่
โอ้แล้วเย็นไงครับผมพี่น้อง
อุปคนนี้
โอ้ย
หอยแรงดี
นี่หมาแน่งพี่น้องหมาแน่ง ใส่เบ็ดได้หอดปลาคอใหญ่เขาได้แม่เป้งครับผมกล้อยปลาใส่แม่เป้งบ่
นี่นะ
จัง
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพอครับทีมงานอีสานออดหลอดอีกเหมือนเดิม มื้อนี้ลืมกล้องครับผมเดี๋ยวใส่โทรศัพท์ด้วยครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ อาจสิสั้นๆสิค่อนๆแหน่จังหน่อย
สวัสดีครับผม
ลุงเม้งเราครับ
มื้อนี้หากินทางเบ็ดได้บัด เสือนอนกิน
<laughs> เสือนอนกินอีกแล้วปึ๊บ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
โอเคแล้วครับ
มื้อนี้บ่มื้อนี้มื้อนี้ถือว่ามาซ้อมมือไว้นะ
มาสอบมือ
มามาซ้อมมือไว้
สอบมือก่อนเนาะ
เออถ้าเบิ่งไฟหนาจะเป็นจังไดไฟต่อไปถ้ามีน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ปึ๊บ
สวัสดีครับ
ไอ้ดาบเฮาครับอ่ามาพร้อมโคกกับสาก
ขาดบ่ได้เว้ยโคกระสาก
อ่า ซอสหอยพริกโอเค
ความมึงจะบาดวะ ความมึงจะบาดนะพี่ดิ
ไปไปไปมันคำ
อ่ะครับผม
นี่ละใส่
นี่ใส่ไปนี่ล่ะไอ้
แล้วก็โค้งกลับมา
ผมก็มา นี่มาใส่เบ็ดครับผมพี่น้องครับ
น้ำงามนี่มีบ่น่ะ
บ่
เทสมึงช่วงนี้น้ำในก็น่าบ่ทันมีเด้อ
มีอยู่ นี่มีหน่อยนี่
แต่ว่าฟังผุนสิมีแน่อยู่
อืม เดี๋ยวนี้เขาใส่อยู่
อ่ะมึงแบ่งย้อนเลยเบ็ดลงปุ๊บป้ามันก็ บ่อนขาเลย
คือคือไว้แท้
แบ่งเยอะยังครับเต้า
จิกระเดือนครับ
ขี่กระเดือนเหมือนเดิมไป
คือว่าอันนี้นำเนี่ยเลี้ยมือทำได้
<laughs> เมื่อนี้มาซ้อมพากันมาซ้อมมือก่อนครับผม ในคลอง
น้ำบกในไหนตัวเนาะ
โอ้ยมาปีที่แล้วคือบ่หกป้านนี่ไอ้
เอาข่อยมือข่อยคือสั่น
มือเป็นสันๆบ่ได้แก่บ่
มือเป็นสั่นๆนี่ห้อยเขาลงใส่บ่ห้อยตั้งหนัก
วิวงามๆครับผม ตะเว้นที่ตกดินล่ะ
มาขยายมาหมด
หลังที่สาม ขอให้มันมาเด้อเจ้าที่เจ้าทานเลย
พอฝากเป็นใหม่อีกหลัง
เสียบลงไป ซุบ
หยวบหยวบหยวบ
ถ้าบ่หมานเพิ่นก็สิโทษเบ็ดได้ครับผมพี่น้อง
เอออยู่ บ่ได้โทษเบ็ดดอกโทษบ่มีป้า
บ่
ใหญ่ได้กินปิ้งปลาเสื่อมตัวเดียวเด้อ ครับย่ำนี่หาย่ำย่ำซ้อมมือนี่ ใส่น้ำกันหากินน้ำกัน
อ่า
แต่ย่ำด้วนกันน่ะโตไผโตมัน
ตัวนี้บ่แม่นเบ็ดอันนี้เนาะครับ บ่แม่นเบ็ดบ่แม่นเบ็ดหัวงอกเนาะ
บ่
เบ็ดหัวเหลืองเนาะ
ตัวนี้เบ็ดหัวเหลือง
เอ้าเบ็ดหัวเหลืองคือมีอันเดียวหนึ่ง
ไปเจ็บมาแต่ไส
เบ็ดหัวเหลือง
เบ็ดวัดบ่ สงสัย
เบ็ดหัวเหลือง
เออดวงนี้สิ
โอ้ยแดงเบ็ด
เห็นคือสิหลายนะ
คือสิบ่ได้กินปลาเสื่อมหรอกเนาะ
สงสัย แต่ว่า ปลาเสื่อมบ่ได้กินดอก มีไก่ตาโปอยู่ตัวหนึ่ง
เออมีไก่ตาปูอยู่เนาะ มื้อนี้เราหากินในคลองก่อนครับเพราะว่าน้ำในงานนามันบ่ทันมีนะครับ
บ้านเฮามันมีอยู่
มีแต่ว่าพอได้ใส่มันมีพอเลี่ยๆนะ เลยต้องมาหากินในคลองก่อน หาปลาดุกหาเอียนปลาคอไป เมืองว่าสิมานมาเด้อพี่น้องเด้อติดตามดูครับผม
เออจังซี่คือ ได้ลอกรถบ่ล่ะ
ล็อกอยู่
โอเค มาเด้อล่ะเด้อได้กินแรงกินง่ายเด้
คำแล้วครับผม ทางวิตกคลองก็มีน้ำอยู่ครับ
ลอง
ปลาก็น่าจะขึ้นมาอยู่นะเนาะ เสียบลงไป หมากเบ็ดใส่หมากยังด้วย หมากเบ็ด
เพราะเนี่ยเบอร์สิบห้าที่นี่
ไพโอเนียเบอร์สิบห้านะครับ
ของเจ้ามันเบอร์หน่อยที่จริงมันเบอร์สิบเจ็ดบ่
เบอร์สิบห้า โอเค เสือกล่างเก่าได้เนาะลุงแม่ โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวจังหวะนี้ ขอใส่เบ็ดก่อนเดี๋ยวยามพร้อมกันครับผมคำละ อ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผมเหงื่อแตกเหงื่อแตก หกสิบลังก็ได้
ไหนหอยมาพอ
หอยใส่แกมาแข้ง
โอเค
เอามาฝากใส่แกสิแล้วมา
เดี๋ยวของไอ้ดาบเนาะไอ้ดาบใส่ต่อเบ็ดลุงแหว่งไปเลยเด้อครับเด้อ ครับ ของไอ้ดาบเบ็ด ยางยาวเลยคุณ
มันแล้ว
หลังแรกไอ้ดาบใส่ไล่พูดยืนลงไปเธอเดียวครึ่งข้องเลยครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาย่ามพร้อมกันครับ
โอ้
เอาออเดอร์ออเดอร์เอาลงแบง ฮึบ
อืม อืมหอยเหลาว่ามันหยาบ
เอาหอยลวก
หอยถึงมือ
อืมเอาลูก
ยำยำ
ไอ้ดาบเจ้าหอยใหญ่บัดนี้อือ
โอ้ยมีหอดไข่สมัยบัดนี้
นี่นะ กินหอยให้แรงดี กินหอยให้แรงดี
ฮึบ
อืมเรากินดี
นั่นเต้นดงหลด
หอยเต็นก็มี
หอยเต้น
นะครับผมออเดอร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวค่อยไปยามกัน
แบบลูกทุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
สดน้ำอาทิตย์น่ะ
บ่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 
อืม
ไผไผยินจังซี่ ฟ้าถาดกับฟ้าถาดงานจนว่า
สั่งมาจากตุรกีเลยว่าแต่ แต่ว่าจะนอกไปเลย
อืม
นี่ล่ะ ฉันไปยำยาสร้างมันเนาะเตะก็โก้ปับเลย
โอ้ แต่ตัวนั้นยัง ยังยาบ่ยาจะบ่บ่ยาจังเสีย
อืม
แต่หอยแนวนึงคือบ่ว่าหยา
เอ้
หอยแนวนี้ทำทาว่าหยา
โอ้นี่อยู่ กินโหดเนี่ย
หอยแนวนี้ทำทาว่าหยา
อืม
โอ้ย
ว่าหยาว่าตัวนี้
หอยแนวนึง
เอาครับผมไม่นะครับจังหวะนี้ขอกินออเดอร์ไปก่อนครับผมกินหอยไปก่อน
หอยพี่น้องมา
ฮึบ
มาพี่น้องมา อืม อืมข้าวเลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ หอยกี่ตัว
เป็นยังไงครับ
โอ
ว่าตัวบัก้ใหญ่
ตัวบักใหญ่นึง ทั้งนั้นหน่อยนี่เนี่ยโอ้ยหอยกี่ตัวเลยเอา
ซ้ำซ้ำหน้าผากกันเนาะ
ซ้ำคนก็เอิ้นว่าคน
ดึงดึงดึงออกเลย
ขอบคุณครับ
ซ้ำ ซ้ำคนก็ว่าหน้าผากี่ตัวแล้ว
เอาละครับหลังจาก ออเดอร์กันไปแล้วเฮาก็ย่ามเบ็ดครับผม แต่ว่าหูซึกว่าไหลวีแววแห้งไหม โอ้
น้ำตื้นเยอะแต่ว่ามันบ่ เอียนดึงเสยเลย มันบ่ถึงเอียน เอียนดึงเลย คือว่า
โอ้ยเหยื่อยังอยู่คือเก่า ลุ้นกันไปเรื่อยครับผม อาจจะเจอแจ็คพอตก็ได้
เอียนหน่อย
โอ้
หอยตัวดำ
ไม่ต้องห่วงเนาะ
เอาครับยังหลายหลังอยู่เลยครับผมพี่น้องครับฟังเพื่อนผม
หอยตัวดำเลย
ไม่แน่ไม่แน่ เจอแจ็คพอตครับผม
เขาลองงานเลยโอ้ ไม่ซีเรียสไหมเขาลองงานถ้าบ่ได้เขาก็เก็บหอยก่อย
ครับครับผมได้ห้อยใส่กระทั่งแล้วครับ
อย่าอย่าไปเพ่งฟ้าเลยสถานชัยไปไหน
จัดไปครับ
จะเสียบานเท่าไหร่เลยครับเสีย
อืม
เอาแล้วไป เก็บผักก่อนครับบันพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันหูอยู่ว่าได้กินกับหยัง
เสียเลย
เดี๋ยวขอเก็บผักก่อนครับผม จมครับผมคันนี้ โอ้ยเอียนครับครับ
เยี่ยมจริงๆ
โอ้ มันอยู่เลิกเถอะเนาะ
จะได้การเปียกบ่ครับ
โอ้สิบ่เปียกบ่เนาะ
การเปียกบ่ครับ
อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ฮึบ
สามสองหนึ่ง จับถือตัวแล้วบ่
บัว เดี๋ยวเดียว
ไปแล้ว
สุดหลอด ถือว่า
บ่อยู่
ไปแล้วครับ
สุดเนาะ
เดี๋ยวลุ้นกันหลังต่อไป
เย็นนี่เย็นตัวนี้บ่ เย็นตัวนี้โค้งบ่
โอ้แล้วเย็นไงครับผมพี่น้อง
อุปคนนี้
โอ้ยคนใหญ่ตัวนั้น
คนนี้คนนี้คนนี้
โอ้ย
คนนี้ว่าแต่เย็นนี่
พี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ย
หัวแต่งู
แยกพอดจนได้พี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้ย
นั่น
เป็นจังไหน
เอาแล้ว
หมาน้ำคนใส่โอ้ยถึงน้อย
เกือบ
นี่แค่เห็นก็เสียวแล้ว
ๆ
โอ้ยหักไปเสียวจะดีเลยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ไผใส่เบ็ดหลังนี่วะ
โอ้ ถือกระโปงปากพอดี
อืม
เอาละครับผม เห็นเงียบๆเด้อพี่น้องเด้อ
ตาบอดบ่ดิ
ป้าตาบอด
บอดบ่บอดบ่สนครับ
โอ้หัวคือถือเขายิง
โมโหมัน
โอ้มีบาดแผลหน่อย
เห็นบ่
นักรบนักรบ
นักรบมันต้องมีการ
อุ้ย
ต่อสู้กัน
อู้บ่หลุดเลยพ่อแม่นแม่
มือคือสั่นว่ะ
โอ้มันเต้นเต้น
ตื่นเต้นเลย
เต้นแล้วเนาะได้ของใหญ่เนาะ
เดี๋ยวกินแรงนะครับ
ของใหญ่ต้องตื่นเต้น
จังกึ่งเหรอครับผมพี่น้องครับ
ได้นะครับมีแห้งท้องแล้วบัด
นี่แห้งท้องแล้วมัน
คือสิบ่ค่อยได้กินหอยปานใดดอก
คือสิบ่เจ็บเนาะบ่ห้อยบัด
เก็บแน่อยู่น้อยเก็บแน่อยู่ ทางน้อยนี่เก็บเด้อหอย
เย็นไง
มั่งใส่ยังที่ก็ได้คือกันเนาะ
เดี๋ยวมันมาอยู่สิละ
มันต้องมาแนว
จัดไปครับผมมือนี้ลุงแบง โชว์เผา ทั้งหมดเลยเบ็ดหกสิบเอ็ดหลัง
อืม
หกสิบหนึ่งหลัง ลุ้นกันต่อไปครับทำเนียนเด้อ
คือมันฆ่าบ่มันมันมันไปทั้งใส่บ่ มันพันโหนกซื่อบ่
พี่ไหนหลังนี่
โอ้
โอ้มันดึงไปเย็น ท้องแตกเลย
เย็นหน่อยเนาะ
เก็บเลย นอนดูนมจุบๆเลย
เมียบเลยขั้นนี่ นี่ใส่เมียบนี่สิบ่ลุงแบง
นอนดูนมเลยเลย
ใช่ล่ะ
ดึงลงไปพุ่น กระปูบ่
สงสัย
แห้งปานนั้นดูบ่
<laughs>
เห็นบ่ เรียนบ่ เฮ้ยหลบไปทั้ง
อุ้ยคือลึก
อยู่บ่
ลงไปหอดปุ่นพี่น้องเลย
ไม่หงาย คือรุ่นอยู่ทางฟังนี่รุ่นจนจนแห้งเลย เรียบร้อย
โอ้ยไปแล้ว
เย็นหน่อย
ถ้าเอียนใหญ่มันเป็นเสียงเนาะ
มาเลย
ขาวขาวๆน่ะเนื้อขาวขาวๆป้าวะ
เป็นไง ป้างู
งูงูกินปลาไป
อุ้ยมันดึงแห้งอยู่เด้น่ะ
งูกินปลา งูกินปลา มันคายปลาไปแล้ว
ผมคายแล้ว
คุณดิ
อือ
อุ
นั่นดิ้
ย
นั่น
นั่นป้ารุดซ้ำ
ป้า
ปลาคนหน่อย
ป้าคอหน่อยรุดลงไปซ้ำ
งูกินปลา
อืม
กินป้า
อืม มันขาบกินก่อนเสยเลย ตัวนั้นตัวปลาเขาใหญ่บ่แม่นงูบ่ขาบก็ได้
อย่างดู
งูกระไร
งูก็ได้
ป้าก็หายาก
งูกินปลา
ผมได้เสียแล้วว่าโอ้ยหอยดึงตัวหอยดึงหอย
ให้ดิ
นั่นหอย
อืม
นี่เลยสิ
ใส่เลยค่อยจังหู
อ่ะหลังจากนี้เป็นเบ็ดไอดาบครับผมบานนี้
อันนี้อันนี้
นิ่งครับผม นิ่งเหมือนกันเลย
ไม่ยากไม่ยาก
ปลาออกไปหมดแล้ว
ไอ้เส้นเนี่ยดิ โอ้โหดอกให้กันมันใส่บ่
ไอ้ ตัวเดียวนะครับผมพี่น้องเอ้ยนี่หัวบากบาก แต่ไอ้ดาบเล่า อย่าให้ใกล้เยอะพะสัน จะได้กินไก่ไอแล้วคือว่านั่นพี่น้องเอ้ย
คือต่างไม่ดอกเว้ยนี่
คือประสบบ่ประสบผลสำเร็จครับผมพี่น้องครับมัน
แค่ทดลองงานซื้อ
ทดลองงานเนาะ
ทดลองซ่อมซ่อมซ่อมเลยนะ
ชอบ
ซ่อมเลยเพราะว่ามันห่างเหินเป็ดรุ่นนี่
อืม
เสียบเมียจังไดทักสีเฮ็ดจังได มันก็ต้องทดลองงานกันแหม่
<laughs>
มาทาน
มาฐานอยู่เนี่ยละ
เมื่อกี้เขาทงอีกแล้วมันนี่
ได้แนวกินแรงเลยพี่น้องไอ้บัน หายามเบ็ดมาเฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินละบัน มื้อนี้หมาแห้งพี่น้องหมาแห้ง ใส่เบ็ดได้หอดปลาคอใหญ่ได้หอดไก่น้อย แต่ ตัวใหญ่สิตามไม่เลย
ฮะ
ตัวใหญ่สิตามไม่อยู่เลย
คือหมานแท้
หมานเนี่ยเถ่าแกดำเนินงานอยู่แผนสองพี่น้อง
<laughs>
<laughs> มันต้องยังซี่เมใส่เบ็ด มันต้องมีแผนสำรองเฮ็ดหยังก็ได้
เนาะ
ดีนะมันอยู่บ้านในดาบ ไก่ดาบใต้ อยู่บ้านเดี๋ยวแกไก่เดี๋ยวแกใต้
อยู่
จังกึ้งนี่เนาะ สุดยอด เขากับสีก้อยครับผมเมนูก้อย
ตัวนี้จะเป็นยางก้อยเนาะ
ย่างก้อยแต่
ส่วนตัวนั้นเนี่ย
ส่วนตัวนั้นมาเขาก็สิต้มใส่สมุนไพรแน่ต้มใส่เครื่องแน่ก็สิสดฮ้อนๆกินกับก้อยป่ะ
นี่ นี่ดิ
อันนี้ ออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟเนาะ
ครับออเดิร์ฟ
อืม
เจียข้าวตัวนี้เจียข้าว
<laughs> โอเคครับผมแต่ว่านี่เฮาได้หุงข้าวไว้แล้ว เต้าสิ่งนี่เฮาพก ไปนำตลอดครับผมเพราะว่า ช่วงนี้นี่เฮาบ่ฮู้ว่าฝนมันสิตกช่วงใด เฮาเมืองพยากรณ์อากาศในอันนี้แหละมื้อนี้คิดว่าฝนมันสิตกก็เลยเดี๋ยวพกเต้าสิ่งมานำ อืมเหลือแต่เขาป่าเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ยเขาไปจักเทื่อแล้วลงแบ่งตาเฮา
สามเทื่อแล้วครับ
บ่แม่นสี่ละติ
บ่ประสบ สามสี่เทื่อแล้วบ่ประสบความสำเร็จ กันสิเอาไปพี่น้องเบิ่งมันก็อยากอายเพิ่นเนาะ มันบ่ได้
ส่องไปไต่ภูมิใหม่มีแต่เห็ดหลอนโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อือก้อยปลาคอใหญ่แซ่บๆครับมื้อนี้
เอาละครับผม
แต่เอาครับเอาเห็ดบ่
สงสัย
คนกำลังดีบ่ฟิงไฟนั่งไก่ไฟเหงื่อออกซาๆเลย
บ่ ไฟมันห่อนซื่อๆ
บ่ ว่ากำลังดีเนี่ยก็บ่ได้เนาะ เจดำเนินงานอยู่ครับ
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราแกเฮากำลังไป
ไปคูเอาไก่
<laughs> ดำเนินการตามแผนสอง <laughs>
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มาแล้วแผนสองเขามาแล้ว
มาแล้วครับดูว่า
ต้มน้ำอยู่ต้มน้ำทางก่อน
ดูว่าแผนเราจะสำเร็จไหมครับ
มันต้องสำเร็จแน่แกไปจัดการมัน
เอ้ยหีดำนี่แม่มันปวดเจอวะ
มาแล้วมาแล้วอืมอืม อ่าโอเคครับผม มาแล้วครับผม
ในหอดข้าวเหมือนเอา อาหารเสริม
ได้ไก่เมื่อเลี้ยงพร้อมหมดเลย ไข่ออกแล้วมั้ง
อืม นะครับจังหวะนี้ จะขูด
มันบ่คลอง
เขาก็ของยาเรียบร้อยเลย
บ่ได้ยินแล้วแต่ว่ามันถือกระโปงปาก
อืม เนื้อขาวดีครับผม หอมคักเลย
โอ้เนื้อมันขาวมันก็ขาวแล้ว
โอ้ดินใหญ่แห้งเนาะ
นี่ เขาได้แม่เป้งครับผมก้อยปลาแต่แม่เป้งบัด
อืมและ
จัง อืม
แจ๋ว
เฮ็ดให้บีบน้ำบอกสูตรอุดรคือเก่าครับ
ทั้งพี่เฮ็ดแผนสำรองครับผม
มาตรฐานพี่น้อง เจ้า
เป็นยังตรงมีแผนสำรองเนาะ
ตรงนี้เลยแบบ ถ้าแผนสามนี่จ้างคนนี้อีก
จ้างคนนี้อีก
แผนสามจังเริ่มจะหกสูงขึ้นไปสุดมันจะ จ้างจัง
พี่เข้านี่ตั้มพ่อแตกๆเนาะ
ใส่เบ็ดได้บ่ครับ จังได้มาถือไก่เสอืม
แผนสองย่อมดีเสมอ
อืม ปลาก็ก้อยเรียบร้อย โอ้
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ไม่ข้างนึงสวยเนาะ
เดี๋ยวแซ่บ ไปหน่อยก็แซ่บพี่หน่อยไปหน่อย โอ้ เอาไปขึ้นเนี่ยจวดพี่หน่อย
อืม
มันก็มีธรรมดาแล้ว มันก็แล้วแต่ผู้มักแล้ว
แกเมื่อยเนาะลุงแหวงเนาะ
ครับจังกึ้ง
ผู้เมื่อยผู้เพิ่น ผู้เพิ่นมากินกับผมเป็นยังไงพี่หน่อย แล้วคนกินเนาะ
ครับบริวารกัน บริวากันดอก
ผู้มากินนี่เลย มันบ่เปลืองแม่
บ่เปลือง
บ่เปลือง
มาครับผมพี่น้องครับเรียบร้อยแล้ว
เขาน้อยเขาไล่ครับ หากันไม่เหรอ หาทิศกัน
โอ้ยมักแต่แผนสองเฮานี่แล้วเนาะลุงแหวงเนาะ
เข้าท่าอยู่
แต่ว่าดูกับบ่ดีเด้
จังสีนี่
บ่ดูกับบ่ดี
อยากให้อยู่แถวสวนปุ่นนะแถวสำนักงาน
อ่ามัน
ตุ่มนกตุ่มเนาะ
เออนี่พัก
พี่น้องเอ้า
พักมา
เขาใหม่ๆพี่น้องเขาไม้ดักนี่
นี่ของแท้
เขาไม่รัก
นี่เขาไม้ทั้งดากเนี่ยเอ้า
ของแท้
ของแท้เลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
เออมาเขาทั้งมาเขาดากนี่ละ
แซ่บพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆเลยมันหอมเลยเนี่ยทั้งดากนี่หอมเลยเขาทั้ง
เหลืองเออดิ
ไอ้ไก่ใช้เวียแล้วก็จะว่าเหลืองอุยหุย
ดาก
เหลืองเออ
ทั้งดากนี่หอมเลยเลยแซ่บ
มาเลยครับผมเอฟซีทุกคนทุกคน
เอาที่เขาครับ
มา
ไอ้ดาบพี่วรยุทธ์ก็ต้อง
อายุครับ
ขอแสดงความเสียใจน้ำไอ้น้ำ
นี่เขาเป็นอย่าง
นี่แม่
น่าน่าจะน่าจะเป็นแม่ละ
แม่
ฮะ
ที่จะเป็นแม่แล้วเสีย
มา อืม
สู้ไป
ครับ
รู้จักแม่นบ่แม่นดอกเนาะ
จากเมนเมน
กับบ่ฮู้คือแม่ใหญ่
แต่
บอกไปนี่ก็ได้
คือแม่ใหญ่เราก็บ่ฮู้
แต่ แต่แต่แต่ว่าเราบวชนาไฟนะ
อืมแต่เป็นคนเฒ่าละ
โอ้
เออญาติพี่น้องแล้วเนาะ
อืม
อู้ถ้าว่าถ้าว่าผิดก็ต้องขอโทษโทษไปเลยอายเลย
โอ้ครับไอ้ ธรรมดาแล้วคนเท่าไหร่ทุกคนละ ไปทุกคนละ มามากินข้าวก็ได้มาพอมีแห้งสูตัว ก่อยป้าครับ เอาต้มไก่ไปเลยบัด
ก็สุดยอดเป็นหยังเลย
ปลาต้มไก่มันคักหมดแล้วมากินไก่ครับกินลงหน้าก็แซ่บเนาะ
บ่
อืม
แซ่บปะ
ก้อยปลาก็แซ่บครับ
ว้าย
พี่ตะหาข้าวคั่ว
สุดยอดเลยนะ โอ้ตับเลย
เอารส
เอาอาทิตย์นะ
อืมเอาหันละ เอาบีใส่นะ
อืม
อืม
บีใส่เจียว
นี่กันเลยคนละใส่กันเลย
อืม
เอาอันครึ่งนึง
ต้มไก่นี่ก็แซ่บเนาะ
อาทิตย์ เดี๋ยวผู้เฒ่ากินครึ่งนึง
อืม
กินได้ไปเลยแล้ว
อืม
กินแบบบ่ทำการแสดง
มื้ออื่นนี่ไปใส่ใส่นอเบ็ดนี่เนาะ
ใส่ซื้อมือก็ดีหรอกมึงมาใส่แถวนี้ก็ดีนี่เนี่ย
ใส่แถวสำนักงานว่าน้ำมีอยู่
บ่แถวแต่งานบ่มีน้ำเห็นน้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้งบ่
อืม
มันก็แห้งไว้
อืม คนมาตกแล้ว
ตื่นเช้ามาแห้งเด้
อืมไม่เป็นแห้งแล้ว
อืม
อืม
บ่เห็นเลยบ่เจอครับ
ราคาราคา โอ้มันมันมีเสือขึ้นหรือบ่เสือบ่ขึ้นเนาะ แซ่บบ่คิด
อืม
ต้มไข่ไหม ต้มไข่เจียวแซ่บบ่ กินหรือเปล่า
ได้เจ้าของเหรอ
ไม่ใช่เจ้าโอ้กินตับเหรอโอ้แซ่บนะกินตับ
เจ้าของมันยึดตับไป
อืม
เรากินตอนเนาะ
นะครับกินตอนนั้น
อืม
เย็นด้วยเนาะ
โอ้จังกึ่งพี่น้องเลย ใส่เบ็ดมือนี่มาแน่
อืมคือซึ่งมันเป็นสิ่งสุดยอดเนาะ
อืมมาน้ำแผนสำรองอะ
แต่ว่าใช้ไก่สำนักงานบ่ได้ครับ
หืม
น้ำบกแล้ว
บอก
ไม่ใช่น่ะ
มันสิบอกไว้แล้ว
บกแล้วดีอยู่เฮียงอ่ะ มันจะถ่ายอยู่บ่
ได้กันไปใจแถวโรงเรียนนี่ลาบเป็ดได้เลย
ก็ดีตัวก็ใช้ทั้งหมดก็ดีเลย
แต่ว่าน้ำบกคือกันบ่
น้ำ
น้ำบกบ่
อืม
อืม
น้ำบกก็ใช้ได้
บอก ผมใจฟังมันไว้ดิ
อืม
น้ำบกข้างกินดีบ่
อืม อืม
อ๋อนี่เนาะ
ข้าววะ
มันก็มีแน่
ลืมข้าวแล้ววะ
ข้าวแล้วเนี่ย
ลืมข้าว
แน่มันถ้าลืมเนาะ เนี่ย มันได้เสียหอดที่เคยแล้วข้าว
อืมเพราะมันมันฝืดเนาะ
อืม
เอาบัวน้ำไฟนะ
อืมแต่เป็นคนเฒ่าละ
โอ้
เออญาติพี่น้องแล้วเนาะ
อืม
อู้ถ้าว่าถ้าว่าผิดก็ต้องขอโทษโทษไปเลยอายเลย
นะครับไอ้ ธรรมดาแล้วคนเท่าทุกคนละ ไปทุกคนละ มามากินข้าวก็ได้มาพอมีแห้งสูตัว ก่อยป้าครับ เอาต้มไก่ไปเลยไป
ก็สุดยอดเป็นหยังเลย
ทอดปลาต้มไก่มันคักหมดแล้วมากินไก่ครับกินลงหน้าก็แซ่บเนาะบ่ อืม อืม ก้อยปลาก็แซ่บครับ
โอ้ย
พี่ตะขาเขาขวด
สุดยอดเลยนะ อืมตับเลย
เอาลด
เอาอาทิตย์นะ
อืมเอาหันละ เอาบีใส่นะ
อืม
บีใส่เจียว
นี่กันเลยพอดีใส่กันเลย
อืม
ขอกันครึ่งนึง
ต้มไก่นี่ก็แซ่บเนาะ
เดี๋ยวผู้เฒ่ากินครึ่งนึง
อืม
กินได้ไปเลยนะ กินเดี๋ยวไปทำการแสดง
มื้ออื่นนี่ไปใส่ใส่นอเบ็ดนี่เนาะ
ใส่ซื้อมือก็ดีเลย ผมมาใส่แถวนี้ก็ดีนี่เนี่ย
ใส่แถวสำนักงานว่าน้ำมีอยู่
บ่แถวแต่งานบ่มีน้ำเห็นน้ำเห็นแล้ว
น้ำแห้งบ่
มันก็แห้งไว้
อืม คนมาตรงนี้
ตื่นเช้ามาแห้งเด้
อืมไม่เป็นไร
แย่ บ่ผ่าน
จักสิว่าจังไดเนาะหลาน
แม่นผมเลยโอ้ยเว้านำยากผมบ่ทนแต่สิ
มีแต่มีค่าแต่ของเจ้าของ ของคนอื่นบ่มีค่า
แม่น สิหาว่าผมเว้าเป็นพ่อใหญ่ก็สิรู้ตั่วแม่นบ่
เออ
เบิ่งก็รู้ตั่ว
เอา บ่เพิ่มว่านเข้าหรอวะ
ครับ
หึ
ว่านได้สี่ห้ามื้อแล้ว
บ่
ครับ
ง้อคอคอเหรอ
งัวงัวเข้าคอกแล้วก็ ก็อ้อมหม้องหนองสาดิ
บ่
บ่ให้มันลงหน้าหมายถึงว่าให้มันอยู่ในคอกกับแถวสา
อืม
ตัดหญ้ามันกินมันอยากน้ำมันก็สิลงเจาะหม้องเก่ามันนั่นล่ะ
อืม
เลี้ยงงัวแบบง่ายๆซุมื้อนี้
สำหรับคลิปนี้
อยู่นะ
อิ่มแซ่บจังกึ่ง สุดยอด บัดนี้ก็สิได้ขอโต้แล้วครับบัด แยกย้ายกันเมื่อหลับเมื่อนอนละ บ่ประสบความสำเร็จครับผม แต่ดีแต่มีแผนสอง
ครับ
คุณเสามากัวเนาะ
อืม
เพราะอันกูบ่ทันแม่นบ่
บ่ทันเพราะว่าผมต้องไปรับเมีย
เพราะว่าต้องเป็น ครับแม่บ้านแม่บ้าน
อืม
ไปเลยหลาน
เนาะ
คนยังเมื่อได้บัดนี้
โอเคครับผม
กินข้าวแล้วก็เมื่อเลยนี่
สำหรับคลิปนี้ ไต้เต้นครับ ทดสอบการใส่เบ็ดซื่อๆดอก
ครับผม
ก็ถือว่าได้พอได้กินอยู่ดอกปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งไก่สอง
อืม
เที่ยง
ตัวพุ่นดอก
เอาเบ็ดมาแน่น
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเอาจริงเลยครับบันใส่เบ็ดบัน คลิปนี้ทดสอบไปซื้อว่าด้วงเบ็ดมันเข้าสนิมบ่
เอาเอาจริงเงินมึง ทำงานเฒ่าแก่บ่
เฒ่าแก่ก็ได้รอโรงเรียนก็ได้
บ่
โอ้ คุยไปถึงหนาปลาซิว
อืมคุย โอ้หัวจะคุยบ่
<laughs>